ไหนดูสิเนี่ย มีไข่แล้วก็ ฉันมองลงไปที่กระดาษกับ list ซื้อของในวันนี้ ฉันกะว่าวันนี้จะไปซื้อของให้เร็วที่สุดแล้วนะ แต่ดูเหมือนว่าฉันจะหลงทางแฮะ ฉันว่าฉันเองก็จำทางที่มินาซาโตะได้นะ แต่ดูเหมือนว่าที่3ปีผ่านไปนี้มันจะเปลี่ยนไปหมดเลยแฮะ ซึ่งก็แน่นอนอะว่าตอนนี้ฉันก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงอะ น่าไม่เอานะตัวฉัน ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าร้านสะดวกซื้ออะไรพวกนี้มันก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะ มันก็คงที่จะไม่ยากหรอกนี่ใช่ไหม เอิม ฉันว่าฉันควรที่จะโทรหาเพื่อนฉันสักตัวมาช่วยฉันหน่อยนะ แต่จะว่าไปก็คงที่จะไม่มีใครใช้มือถือหรอกนะใช่ไหมเนี่ย จะว่าไปคิดไปคิดมาเนี่ยถ้าเกิดว่าไปบอกทุกตัวก็ฉันก็บ้านนอกไม่ต่างกันนะ บางทีอาจจะไปที่ถนนเส้นหลักแล้วก็ไปตรงที่มุม อ๋อ ขอโทษนะ ไม่นะฉันผิดเองฮะ ฮิโรยุกิ ชิน นายออกมาซื้อของเหรอ อ๋อใช่ย่าฝากมาให้ซื้อของอ่ะ อยากที่จะให้ฉันช่วยไหมล่ะ ดีจังเลยนะที่ได้เห็นนายมาแถวนี้นะชิน ฉันไม่รู้เลยนะว่าจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าไม่ได้มีนายน่ะ ด้วยความยินดี เออ แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ขึ้นในตอนที่ฉันไม่ได้เอามือถือออกมาข้างนอกเนี่ยนะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ฉันว่าฉันเองก็ควรที่จะพกไว้สักอันด้วยเหมือนกันนะ เออ ใช่ มันค่อนข้างที่จะยากนะที่มาที่นี่แค่คนเดียวอะ อืม แล้วจะว่าไปเนี่ยนายมาทำอะไรที่นี่งั้นเหรอชิน หรือว่านายออกมาซื้ออะไรอย่างนั้นเหรอ ทำไมล่ะฮิโรยุกิ มันแปลกอย่างนั้นเหรอ เออ ถ้าเป็นรอบนี้ฉันว่ามันแปลกนะ เพราะว่าที่จริงนายก็มีคุณอามากิไม่ใช่เหรอ ให้มาซื้อของแทนน่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องซื้อของอะไรพวกนี้น่ะ ฉันจัดการทั้งหมดเองนะฮิโรยุกิ ฉันชอบที่จะมาเลือกซื้อ product ที่มัน fresh นะ product เจียเฟยเหรอ เอ๊ะ หรือเป็น product เวอร์ชันนี้หรือเปล่าเอ่ย ไม่น่าใช่นะ หอเจ้าชินตัวน้อยออกมาซื้อของอย่างนั้นเหรอเนี่ย จะว่าไปที่มินาซาโตะนี่ก็เป็นหมู่บ้านเกษตรกรนะ ดังนั้นมันก็เลย make sense ที่พวกเราจะมี product ที่มัน fresh อะนะ แต่ว่าไม่ใช่พ่อแม่ของนายหรอกเหรอที่จะต้องมาจ่ายอะไรพวกนี้แทนน่ะ เรื่องแค่นี้เองฉันทำได้อยู่แล้วนะ ฉันไม่ใช่เด็กแล้วนะ และฉันก็ทำแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วด้วย ก็เหมือนกับว่าได้มาออกกำลังกายนั่นแหละ ได้เดินไปรอบๆ แล้วก็หยิบสินค้าที่ต้องการ แล้วก็ดูว่ามันพอดีกับเงินที่เราเอามาไหม โอ้อ๋อ นั่นมันค่อนข้างที่จะ นายรู้อะไรไหมชิน มันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแปลกนะสำหรับนายน่ะ แปลกเหรอ ใช่ มันก็ดูโฮ่งดีนะที่นายถือของอะไรแบบนั้นน่ะ บ้านของพวกเราเองก็มีกันแค่2ตัว ฉันจะปล่อยให้อามากิทำอะไรทุกอย่างเองไม่ได้หรอกนะ ฉันไม่รู้หรอกนะว่าตอนนี้หัวของนายกำลังคิดว่าฉันเป็นอะไรกันแน่ แต่ว่าฉันไม่มีทางที่จะตัดขาดกับความเป็นจริงนี้ไม่ได้หรอกนะ คือฉันไม่ได้จะหมายความว่าอะไรแบบนั้นซะหน่อยนี่นาชิน ฉันแค่กำลังจะบอกนายว่านายดูโค้งดีนะ ที่นายมาช่วยคุณอามากิอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนกับฉันก่อนหน้านี้นี่แหละที่ต้องมาช่วยคุณย่าซื้อของนะ อ๋อ งั้นก็ขอบคุณนะ ฉันก็แค่ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟกับเรื่องที่ใครๆก็ตามมองฉันว่าเป็นลูกแมวรวยนะ ใช่ ไม่ ฉันไม่ได้จะหมายความว่าแบบนั้นสักหน่อยนี่นะชิน ฉันขอโทษนะ ไม่เป็นไรหรอก ว้าว เยี่ยมไปเลย ดูเหมือนว่าตอนนี้จะเริ่มไม่ดีแล้วสิ ในขณะที่พวกเรากำลังเดิน ฉันก็ลองที่จะคุยกับชินดู แต่ว่าชินนั้นเขาก็เอาแต่เงียบกับคำที่เขาเพิ่งพูดมา แค่นั้นแหละ พวกเราก็เดินมากันแบบสถานการณ์ dead air อย่างนั้นแหละนะ แล้วเจอกันนะ ฮิโรยุกิ อ๋อเจอกัน พวกเราโบกมือให้กันแล้วก็แยกย้ายกันไปตามทาง ฉันหวังว่าชินเขาคงที่จะอารมณ์ดีนะครั้งหน้านะ วันที่6สิงหา ที่นี่บันไดเยอะกว่าที่ฉันคิดอีกแฮะ ฮิโรยุกิ ฉันส่ายหัวหลังจากที่ฉันได้อยู่ตรงหัวมุมบันได ดูเหมือนว่าจะมีใครเรียกฉันนะ ไม่จริงนะ ฮิโรยุกิ ฉันรู้สึกได้ว่ามีอะไรมาจับที่ไหล่ฉัน เฮ้อ ฉันหันหลังกลับไปพร้อมกับเจอใบหน้าที่ฉันนั้นคุ้นเคย ฉันนึกว่านายที่จะเมินฉันอีกซะแล้วนะ ชิน นายมาทำอะไรที่นี่อ่ะ ก็เหตุผลเดียวกับนายนั่นแหละ ฉันก็มาดูเคียวจิแล้วก็ชาทาโร่เล่นเกมไง งั้นเหรอ ฉันไม่คาดหวังว่านายจะมาที่นี่เลยนะชิน แล้วฉันที่จะชอบกีฬาไม่ได้อย่างนั้นเหรอฮะ ฮิโรยุกิ มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะ ยังไงก็เถอะนะ ฉันเองก็ไม่เก่งเรื่องฟุตบอลอะไรพวกนี้ด้วยสิ ฉันเองก็แค่อยากที่จะมาเชียร์เพื่อนฉันน่ะ ก็ประมาณนั้นนะ ฮะดูเหมือนว่านายจะเจอเพื่อนแล้วสินะ ขอโทษนะลืมไปเลยว่านายก็อยู่ตรงนี้ด้วยอะน่าไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่านายไม่ว่าอะไรเนี่ย ฉันว่าฉันจะไปหาใครบางตัวดีกว่านะ งั้นก็ขอบคุณนายที่นายช่วยพาฉันมาที่นี่ด้วยนะ กระต่ายเขาโค้งคำนับให้ฉันก่อนที่เขาจะหายไปในฝูงชน ดูเหมือนว่าเกมมันคงที่จะใกล้เริ่มแล้วสินะ จะว่าไปมันจะมีที่นั่งพอไหมเนี่ย อย่างน้อยวันนี้ฉันก็ดีใจแล้วนะ ที่อย่างน้อยก็มีใครที่จะมานั่งกับฉันแล้วเนี่ย ก็คือนายอะ <laughs> ฉันก็เหมือนกันนะ ถ้าอย่างนั้นแล้วทำไมพวกเราไม่ไปหาที่นั่งกันล่ะ นั่นสินะ <laughs> พวกเราทั้งสองเองก็เข้าไปในฝูงชน เหมือนกับกระต่ายที่ช่วยฉันก่อนหน้านี้ด้วยเหมือนกัน พวกเราเดินหาที่นั่งกันอย่างระวัง แล้วก็ต้องเดินเบียดเสียดกับพวกเคโมพวกนี้ด้วยนะ ระวังหน่อยสิ ดูเหมือนว่าจะมีใครชนชินเข้าให้นะ นายโอเคไหมอะชิน ฉันไม่เป็นไรหรอก บนนั้นใช่จูอิจิไหมนะ ฉันว่าใช่นะ ฉันเริ่มที่จะโบกมือให้เขาจากที่ฉันอยู่ด้านล่าง จูอิจิ <laughs> นายนี่ไม่อายเลยนะฮิโรยุกิ Skip อ่ะ ไม่จริงนะฮะ อย่าบอกนะ คุณอามากิ เขาหันหน้ามาจากที่ที่เขายืนอยู่ หนูนี่เอง ฮิโรยุกิ นิชิมุระ น่าแปลกใจจังเลยนะ ดีใจที่ได้เจอหนูนะ ดีใจที่ได้เจอเหมือนกันครับ เป็นการเจอที่แปลกดีนะ นี่ฉันไม่คิดว่าคุณอามากิเขาจะมาเจอฉันในวันนี้นะเนี่ย แล้วจะว่าไปคุณอามากิมาทำอะไรอย่างนั้นเหรอครับ แล้วทำไมถึงไม่ไปนั่งกับชินล่ะ เขาเริ่มที่จะกระสับกระส่ายแล้วก็จ้องไปที่พื้น เขาเงียบไปสักพักก่อนที่จะพูดใหม่ ฮิโรยุกิ หนูช่วยสัญญากับน้าหน่อยได้ไหมว่าจะไม่ไปบอกชินนะ มันคงที่จะไม่ใช่ปัญหาใหญ่หรอกนะใช่ไหม ได้ครับ คือน้ากำลังจับตาดูแกอยู่นะ ด้วยโรคประจำตัวของชินแกเองแล้วเนี่ย หวังว่าคงที่จะไม่มีอะไรแย่ๆเกิดขึ้นหรอกนะ คุณอามากิอาจจะหมายถึงโรคประจำตัวของชินนะ ในเมื่อฉันเป็นพ่อบ้านของเขา ฉันก็ต้องดูแลเขาให้ถึงที่สุด ถึงแม้ว่าเขาที่จะไม่รู้ตัวอะไรก็ตาม ผมเข้าใจนะคุณอามากิ แต่ว่าคุณอามากิก็เอาแต่มองอ่ะ ผมว่าชินเขาก็คงที่จะต้องเข้าใจแน่ ชินเขาที่จะต้องไม่มีทางที่จะรู้เรื่องนี้ แล้วจะทำหน้าน่ากลัวทำไมอ่ะ ชินเขาอยากที่จะเป็นอิสระนะ ถ้าเกิดว่าชินเขารู้ว่าน้ามาแล้วก็ ฉันเข้าใจนะว่าเรื่องนี้มันยากนะ แต่ว่า ฉันพยักหน้าแล้วก็เริ่มที่จะพูด ผมสัญญาว่าผมจะไม่ไปบอกชินนะคุณอามากิ
น้าขอบใจหนูนะ เอาล่ะ น้าแน่ใจเลยนะว่าหนูคงที่จะไม่อยากที่จะคุยกับแมวแก่ๆอย่างน้าหรอกนะใช่ไหม เอาล่ะทีนี้ก็ไปนั่งกับชินซะ แล้วก็ทำเป็นว่าเรื่องสนทนาอะไรแบบนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นแล้วกันนะ
โอเคครับ แล้วเจอกันนะครับ
แล้วเจอกันนะฮิโรยุกิ
ฉันขึ้นกลับไปที่บันไดแล้วพอฉันมองกลับไปที่ด้านหลัง ฉันก็เห็นคุณอามากิเขาก็อยู่ที่เดิม พอฉันกลับมาที่ที่ฉันนั่ง จูอิจิแล้วก็ชินก็ยิ้มต้อนรับฉัน
ยินดีต้อนรับกลับนะ นายโอเคใช่ไหมเนี่ยฮะนิชิมุระเมื่อกี้นายไปเข้าห้องน้ำมาใช่ไหมล่ะฉันรู้นะเซอร์คริป
ฉันกับชินขึ้นรถบัสได้ทันเวลา ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเวลานี้คนเขาก็ที่จะไม่ค่อยขึ้นรถกันนะ แล้วหลังจากนั้นพวกเราก็กระโดดออกมาจากรถแล้วก็จ่ายเงิน ในการเดินทางกลับของพวกเรานั้นมันค่อนข้างที่จะเงียบนะ ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ถึงแม้ว่าพวกเราจะเป็นเพื่อนกันก็เถอะนะ แต่บางครั้งมันก็ยากนะที่จะให้ชินแล้วก็ฉันน่ะคุยกันน่ะ ฉันว่าฉันไม่ค่อยมั่นใจแล้วสิว่ามันดีหรือว่ามันแย่นะ
ถึงกันแล้วสินะ แล้วนายสนุกไหมล่ะ
นี่เป็นครั้งแรกในรอบ5 ปีเลยนะที่ฉันได้เห็นเคียวจิเขาเล่นนะ
เขาทำได้ดีมากเลยใช่ไหมล่ะ ฮะ
แน่นอนสิ โชทาโร่ก็ได้เหมือนกันนะ พวกเขานี่ก็เล่นกันเก่งมากเลยนะสองคู่นั้นน่ะ
ใช่เล่นกันเก่งมากเลย
หรือว่าพวกเขาอาจที่จะช่วยกันเล่นด้วยหรือเปล่านะ
งั้นฉันกลับบ้านแล้วนะ ฝันดีนะฮิโรยุกิ
เดี๋ยวก่อนสิ นายจะว่าอะไรไหมถ้าเกิดว่าฉันขอที่จะเดินไปกับนายด้วยอะ
ฮะ ฉัน มันก็คงที่จะดีนะ
<laughs> พวกเราเดินกันไปตามถนนเส้นเก่าเพื่อกลับบ้าน นายโอเคไหมอะ นายดูเงียบๆนะ
โอ้ ขอโทษนะ ฉันก็แค่กำลังคิดนะ
คิดเกี่ยวกับอะไรเหรอ
เปล่าหรอกนะ ช่างมันเถอะ ฉันก็แค่ดีใจที่พวกเราได้มาทำอะไรกันก่อนหน้านั้นน่ะ
ใช่ มันค่อนข้างที่จะดีนะที่ได้ใช้เวลาร่วมกันน่ะ
เขาเงียบไปอีกแล้วหลังจากที่ฉันพูดอะไรแบบนั้นออกไป
ฉันคงไม่ได้ที่จะพูดอะไรแปลกๆหรอกนะ ใช่ไหม ขอบคุณที่เดินมาส่งฉันถึงบ้านเลยนะฮิโรยุกิ เออไม่มีปัญหานะ งานก็เจอกันนะ เอออืม แล้วเจอกัน ชินเขาเปิดรั้วแล้วก็เดินเข้าไปในบ้านแบบเงียบๆ แล้วในจังหวะนั้นเองก็ดูเหมือนว่าชินเขาอยากที่จะหันหลังมาแล้วพูดอะไรบางอย่าง แต่ชินนั้นเขาก็คงที่จะไม่ได้พูดอะไรออกมาเหมือนเดิม ฮ่าฮ่า ฉันหวังว่าฉันคงที่จะเข้าใจนายได้มากกว่านี้นะชิน
ฮิโรยุกิ
ฉันหันหลังกลับไปหลังจากที่คุณอามากิเขาพูดออกมา ว้าอย่าทำให้ผมกลัวสิครับ
เออ น้าขอโทษนะ น้าไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้หนูตกใจนะ น้าแค่ดีใจที่ได้เห็นหนูกับชินเนี่ยยังเป็นเพื่อนรักกันอยู่นะ
เออครับ บางครั้งฉันก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันนะ
น้าต้องขอบคุณหนูอีกครั้งด้วยนะที่ไม่ได้บอกชินเกี่ยวกับน้าที่ไปวันนี้นะ
ไม่มีปัญหาครับผมดีใจที่ได้ช่วยนะ
<laughs> เยี่ยมไปเลย งั้นน้าต้องขอโทษด้วยนะ น้าว่าน้าคงที่จะต้องรีบเข้าไปข้างในบ้านแล้วล่ะ เวลานี้น้าควรที่จะเตรียมอาหารให้ชินได้แล้วนะ
อ๋อ เออ งั้นก็ไปเถอะครับ
งั้นก็ฝันดีนะฮิโรยุกิ
เออเช่นกันครับคุณอามากิ หลังจากนั้นคุณอามากิก็เดินเข้าไปในบ้านที่หรูๆนั่น ก็นะ ฉันว่าตอนนี้ฉันก็กลับบ้านสายมากแล้วอะฉันก็ควรที่จะกลับบ้านได้แล้วล่ะ ฉันหวังว่าการประชุมปู่กับย่าช่วงเมื่อเช้านี้จะผ่านไปได้ด้วยดีนะ